สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับวันนี้มาติดตั้งอุปกรณ์ไลฟ์สดนะครับที่ออฟฟิศลูกค้านะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจัดไป2เซตนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะซึ่งจะมีชั้น3กับชั้น2นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่า จัดเซตเป็นกล้องของ Sony นะครับพร้อมเลนส์หน้าชัดหลังเบลอนะครับและเป็นเซตของ Canon EOS R50 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น Sony เนี่ยเราจะใช้เป็นขายสินค้าทั่วไปนะครับเนื่องจากว่ากล้อง Sony เนี่ยข้อดีของเขาคือโฟกัสไวนะครับส่วนอีกห้องนึงจะเป็นสกินแคร์นะครับเราจะใช้เป็นกล้อง Canon EOS R50 พร้อมเลนส์ kit นะครับเดี๋ยวเราไปจัดไฟด้านบนแล้วทั้ง2ห้องเนี่ยภาพจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีฉากเขียวด้วยนะนั่นก็คือ Green Screen นะครับแล้วก็จะมีวิธีการนำภาพเข้าสอนการใช้งานพร้อมกับโปรแกรม OBS ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวันนี้เนี่ย Sony กับ Canon R50 เนี่ยภาพที่ได้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเลยครับ ระวังหน่อยเด้อเพราะว่าบันไดมันซี่เล็ก ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องที่1นะฮะห้องแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเซตนี้เราจะใช้เป็นห้องไลฟ์สกินแคร์นะครับซึ่งจะใช้ฉาก green screen นะฮะที่เป็นสีเขียวด้านหลังเนี่ยเราจะใช้เป็น background ด้านหลังแล้วก็สามารถเอาภาพเนี่ยไปซ้อนได้สามารถเปลี่ยนฉากหลังได้ทุกแบบทุกฤดูกาลนะฮะไม่ว่าจะเป็น ขึ้นปีใหม่คริสต์มาสนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยนะเพราะว่าฉากเขียวเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะมากๆเราไม่ต้อง ซื้อฉากสวยๆมาแพงๆนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยและเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้ฉากหลังของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญวันนี้เนี่ยเราจะไลฟ์เป็นแบบ สกินแคร์นะครับก็เซตที่ใช้วันนี้เนี่ยเราจะใช้กล้องของตัว Canon EOS R50 นะครับแล้วก็เราจะใช้ไฟทั้งหมดเนี่ย3ชุดแบบนี้เลยนะครับซึ่งลูกค้า request มาแล้วอยากได้ภาพที่ค่อนข้างคมแล้วก็ผิวเนี่ยสวยงามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจัดเซตเป็น Canon R50 นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าที่ตรงนี้กันนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดกล้องเรียบร้อยนะฮะแล้วก็
คืออะไรอ่ะ ที่เฟิร์สส่งเข้าในกลุ่ม
เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า
ก็คือเข้าในคอมนี้
นะครับ
ว่าไลน์ไม่ถึงได้
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว M นะครับวิดีโอแบบนี้ กดโอเค นะครับ ตัวกล้องเนี่ยผมจะเลือก Speed Shutter นะครับไว้ที่ 50 นะครับแล้วก็ f 5.6 เพราะว่าลูกค้าอยากเน้นภาพเนี่ยชัดทั้งหมดนะครับแล้วก็จุดโฟกัสตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับแล้วก็ให้มันอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้เราก็เลือกจุดโฟกัสไว้อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตั้งค่าสีผิวเนี่ยเราก็เข้าไปที่ตัว Q แล้วก็เดี๋ยวผมปรับฟังก์ชันให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกล้องจบหลังกล้องของ Canon นะครับ ต้องบอกว่า skin tone สวยมากๆ แล้วก็สีผิวเนี่ยขาวนะครับ แล้วก็อมชมพูนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของตัว ฉากหลังนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ฉากเขียวเนี่ยตัดได้เนียนเลยนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมาเลยนะครับ ดังนั้นก็ ถ้าตอนนี้ต้องบอกว่าใช้เลนส์ kit ด้วยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลนส์แต่ถ้าอยากให้ภาพคมชัดขึ้นกว่านี้เนี่ยเปลี่ยนเลนส์เนี่ยภาพจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้เป็นเซตของตัว Canon R50 แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ย 18-45 มิลนะครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งห้องนะฮะที่เรามาจัดเซตไลฟ์นะฮะก็ห้องนี้ก็จะเป็นการไลฟ์ห้องเล็กลงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูข้างล่างกันนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะใช้เป็นตัว นี่ครับกล้อง Sony นะครับ ZV-E10 นะครับแล้วก็เลนส์30 มิลซึ่งจะให้ Depth of Field ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าโจทย์ของลูกค้าคืออยากให้ภาพคมแล้วก็ ภาพชัดทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะปรับภาพเป็น F ที่แคบลงนะฮะหรือว่าตัวเลข F ที่มากขึ้นตอนนี้ที่ปรับอยู่ F7 นะครับเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยมันชัดทั้งหมดเลยเพราะว่าลูกค้าอยากให้โชว์ Product ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เห็นสินค้าจริงจะไม่ใช้ Green Screen นะครับก็จะเป็นการไลฟ์อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพที่ได้เนี่ยก็จะดีขึ้นกว่าเลนส์ที่มากับกล้องนะเพราะว่าตัว เลนส์ที่ซื้อเพิ่มเนี่ยจะให้ความคมชัดสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็จะให้ภาพและก็รายละเอียดที่ดีขึ้นนะครับสำหรับตัว Sony ZV-E10 กับเลนส์ Fix นะครับ 30 f 1.4 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเซตไลฟ์2ห้องนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นห้องที่เราจัดเซตขายสินค้าที่เป็นทั่วไปนะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นสินค้าที่เป็นสกินแคร์นะครับ หรือว่าเน้นสีผิวนะครับ เพราะนั้น ห้องที่ใช้ทั่วไปเนี่ยเราจะใช้กล้อง Sony นะครับ ZV-E10 และอีกห้องที่เน้นสกินแคร์ก็จะเป็นกล้อง Canon EOS R50 นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพตัวอย่างไว้ให้ดูนะฮะในท้ายคลิปว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราอาจจะมาดูเทียบกันให้นะว่า สีทั้ง 2 รุ่นออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อถ้าลูกค้ากำลังมองหาอยู่ว่า 2 รุ่นนี้ไลฟ์ออกมาแล้วภาพเป็นยังไงบ้าง จะได้เทียบดูแล้วก็ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้นะครับ สามารถทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้นะครับ ไลน์หรือว่าเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ และปีหน้านะฮะผมก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะมากสำหรับลูกค้านะครับ กดติดตามช่อง Boy Photo Trick ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นะคะคุณลูกค้าก็รับได้เลยนะคะโค้ดคูปองด้านบนซ้ายมือค่ะตัวเองจ๋าด้านบนซ้ายมือนะคะลูกค้าจ๋านะรับได้เลยนะคะตัวเอง
ตอนนี้มีโปรด้วยนะคะก็คือเราจะแถมมาสก์ไปด้วยนะคะตะกร้าหนึ่งกันแดดนะคะตะกร้าหนึ่งนะคะเหลือ
อะไร